มองไป รอบตัว ตาฉันพร่ามัวด้วยน้ำตาริน ใจ ฉันดื่มกิน อิ่มรสสุขทิพย์ ด้วยปีติใจ ทุกสิ่งภายใน ปุพพารามฉันได้สร้างไว้ เพื่อน้อม ถวายท่านทักขิไณย แหล่งเนื้อนาบุญ ฟ้าแดดลมฝน ด้วยความสุขล้น การสร้างอาราม ดังดอกบัวบานยามรับอุทัยไขแสงไออุ่น โลกจะสุขสารพระคานรับธรรมพระผู้ทรงคุณ จิตใจ ทุกคนหอมกรุ่นด้วยศีลและธรรม ของพระสัมมา ใจ เอ่ยชื่นใจจังเลยเหมือนเลื่อนลอยในสวนสวรรค์ สวน นันทวัน จิตรดาวันอันตรการตา ลูกหลานเลนเรา ดังเทพบุตรเทพธิดา ร่าเริงปรีดาปลื้มในบุญญาสร้างปุพพาราม เกิดมาชาตินี้ ทั้งชีวิตสมปรารถนา เป็นพระโสดา ได้สร้างบุญญา ได้สร้างอารามฉันขอ แบ่งบุญ ให้สัมสัตว์ ไปทั่วภพสาม มีสุข ตราบทุกโมงยามด้วยพระธรรมของพระสัมมา ลมฝน ด้วยความสุขล้นการสร้างอาราม ดังดอกบัวบานยามรักอุทัยไขแสงไออุ่น โลกจะสุขสารพระคานรับธรรมพระผู้ทรงคุณ จิตใจ ทุกคนหอมกรุ่นด้วยศีลและธรรม ของพระสัมมา ใจ เอ่ยชื่นใจจังเลยเหมือนเลื่อนลอยในสวนสวรรค์ สวน นันทวัน จิตรดาวันอันตรการตา ลูกหลานเลนเรา ดังเทพบุตรเทพธิดา ร่าเริงปรีดาปลื้มในบุญญาสร้างปุพพาราม เกิดมา ชาตินี้ ทั้งชีวิตทรงปรารถนา เป็นพระโสดา ได้สร้างบุญญา ได้สร้างอารามฉันขอ แบ่งบุญ ให้สัมสัตว์ไปทั่วภพสาม มีสุข ตราบทุกมองยามด้วยพระธรรม ของพระสัมมา ฉันขอ แบ่งบุญ ให้สัมสัตว์ไปทั่วภพสาม มีสุข ตราบทุกโมงยามด้วยพระธรรม ของพระสัมมา
ตอนนี้เหมือนหลวงพ่อนำลูกทุกคนมายืนอยู่ริมฝั่งน้ำ ฝั่งที่ มี แนวเป็นเส้นตรง เรายืน เรียงหน้ากระดานกัน ไม่มีใครล้ำหน้า ไม่มีใครน้อยหน้า แต่เราพร้อมหน้า ยืนเรียงเดียว ทั้งหลวงพ่อทั้งพวกเรานี่แหละ ริมฝั่งน้ำที่มีน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์ ใครดื่มกินแล้วเนี่ย จะเข้าถึงความบริสุทธิ์ผุดพอง หลุดพ้นจาก สิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายทั้งปวง จากการบังคับบัญชากันมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน ทุกคนต่างก็มีภาชนะอยู่ในมือ ไม่มีใครสักคนที่ไม่มี ก็แล้วแต่ใครจะไขว่คว้าเอา ตักน้อยก็ได้น้อย ตักปานกลางก็ได้ปานกลาง ตักมาก ก็ได้มาก เราเสมอภาคกันนะลูกนะ มาพร้อมกันแล้ว มารู้มาเห็นมาเข้าใจกันแล้ว เรื่องวิถีแห่งยอดนักสร้างบารมี จะตักตวงบุญบารมีกันเข้าไหลก็ตักตวงกันเอาไป เรามีเวลาในโลกนี้อย่างจำกัด จำกัดเท่าๆกันนั่นแหละ ให้ใจของลูกทุกๆคน ทุกๆดวงเนี่ยมันสว่าง เป็นไฟนิรันดร์ไม่มีวันมอด คือไฟแห่ง การสร้างบารมีของเราเนี่ย จะไม่มีวันมอดดับไป ไม่ว่าจะ มีมรสุมมาแค่ไหน เทียนใจของเราก็จะลุกโชน ตลอดเวลา สำหรับการสร้างบารมีไปสู่ที่สุดแห่งธรรม
อยากจะฝากบอกพวกหลานๆทุกคนเลยนะฮะบอกว่าเส้นทางที่เราเดินตามหลวงพ่อมาเนี่ยเป็นเส้นทางที่ถูกต้องที่สุดประเสริฐที่สุด แล้วก็พวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตาเดินกันไปเถอะ นะฮะเดินไปเถอะอย่างที่อาเดินมาเนี่ยแล้วอาก็จะเดินต่อไปจนทั้งกว่า จะเดินไม่ไหวอ่ะทำบุญอันนี้แล้วตายไปก็ไม่เสียชาติเกิด
แห่งธรรม